อืมเข้าไป เข้าไปอีกนิดนึง เรียบร้อยป้อมแตกแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมครับนี่เห็นผมเล่นเกมแบบนี้เนี่ยผมก็กำลังทำงานอยู่นะคุณผู้ชมเพราะเนี่ยผมกำลังซ้อมฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทึ่งกับน้องกอล์ฟโนแฮนครับหรือว่าน้องกอล์ฟผู้เป็นสตรีมเมอร์และเกมเมอร์ไร้แขนครับเพราะน้องกอล์ฟใช้ปากเล่นคุณผู้ชมไม่ได้ใช้ปากด่านะใช้ปากเนี่ยเล่นเกมจริงๆคุณผู้ชมแถมฝีมือเนี่ยตึงมากๆเลยนะฮะวันนี้ผมก็เลยขอซ้อมสักหน่อยครับคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าฝีมือการเล่นเกมด้วยปากของน้องก๊อฟเนี่ยจะเก่งขนาดไหนโอ้โหว่าแล้วก็ ขออีกสักนิดแล้วกันขออีกตาหนึ่งยังไม่ค่อยมั่นใจนะคุณผู้ชมมาอีกสักรอบ อืม มา
อ้าวคุณวิกเตอร์
เอ้า
ซ้อมมาขนาดไหนแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูลูกพี่ของผม
ลูกพี่ของพี่อีกเหรอเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเองก็ยังข้องใจอยู่ว่าผมทราบว่าน้องก๊อฟโนแฮนน่ะเขาใช้ปากเล่นคือใช้ปากเนี่ยเล่นจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ผมมันมีสองมือเล่นเฮ้ยมันจะกด skill ทันผมหมอ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวไปเห็นกันว่าเขาเล่นได้ยังไง
จริงอะ โอ้คุณผู้ชมนี่คือน้องก๊อฟโนแฮนฝึกฝนยากไหมน้องการใช้ปากกานี้ในการใช้ touch screen อย่างนี้แทน
ตอนเล่นแรกๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเลื่อนปกติไปก่อนครับ
เล่นเกมง่ายๆก่อนอย่างพวกเลื่อนเพชรอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่วันเนี้ยพี่มาในฐานะที่น้องอ่ะเป็นเกมเมอร์เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง
ครับผม
พี่อยากจะมาดวลกับน้องได้ไหม
ได้ครับถ้าพี่ไหวนะ
อี ต้องงี้ต้องงี้เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาลองดวลกันแบบตัวต่อตัวเลยนะฮะว่าน้องกอล์ฟโนแฮนเนี่ยจะสามารถสู้ผมได้หรือเปล่านะฮะผมบอกเลยผมเอาจริงจะเอาให้ตึงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฉียวหัวเฉียวหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยนี่เต็มหัวเลยโอ้โห กอล์ฟกอล์ฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยผมเป็นฟิกหลบเฮ้ยกอล์ฟไม่เอากอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟ กอล์ฟกอล์ฟโนแฮนกอล์ฟโนแฮนนี่กอล์ฟโนแฮนกอล์ฟครับ วิ่งไม่ทันว่ะจบละไม่ทัน จบละ ไม่ทันผมแพ้ <laughs> ผมแพ้อย่างราบคาบเลยอ่ะสู้ไม่ได้
นี่ถ้าไม่เห็นกับตาเราคงไม่เชื่ออย่างแน่นอนครับว่าจะมีคนที่มีความสามารถใช้ปากเล่นเกมได้ครับแต่นี่คือน้องกอล์ฟวัย สิบเก้า ปี ที่แวดวงคนเล่นเกมออนไลน์จะรู้จักกันว่าเขาคือสตรีมเมอร์ไร้แขน เจ้าของเพจ Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่า Golf No Hand Channel นะครับมีผู้ติดตามในเพจเกือบ สามแสน คน
คุณผู้ชมครับ ส่วนอันนี้ฮะเป็นอาวุธข้างกายเป็นกระบี่ประจำกายของน้องกอล์ฟโนแฮนนะฮะ มันก็คือปากกาทัชสกรีนนะฮะ ชิ้นละ สิบ ยี่สิบ บาทธรรมดาซื้อตามออนไลน์เนี่ยแหละ อันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเล่นเกมก็คือใช้ทำงานสื่อสารได้ด้วย
ก็เอาไว้พิมพ์อะได้ได้ครับ
พี่เห็นอันนี้เราใส่อะไรไว้ด้วยเหรอครับ
อันนี้คือแป้งครับผมกันหน้าจอมันฝืด
แป้งใช่ไหมขอขออนุญาตดูได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
อันนี้ก็จะทำให้อ่าเนี่ย
มันลื่น
อ๋อทำให้มันลื่นผู้ผิดทำให้มันแบบปรืดปราดปรืดปราด
ใช่ ครับผม
นะฮะทำให้มันสามารถจิ้มทัชสกรีนได้เร็วขึ้นนั่นเอง
ที่น้องก๊อฟต้องพิการนะครับเกิดจากอุบัติเหตุโดนไฟฟ้าช็อตทำให้สูญเสียอวัยวะทั้งสองแขนนะครับและก็ขาแต่ใช่ว่าจะสิ้นหวังครับกลับลุกขึ้นสู้เอาชนะอุปสรรคทางร่างกายจนสามารถเป็นสตรีมเมอร์ถ่ายทอดสดการเล่นเกมให้กับผู้ชมในโลกออนไลน์สร้างรายได้หาเลี้ยงตัวเองและก็ช่วยเหลือครอบครัวได้อย่างน่าทึ่ง
นี่เราเห็นการใช้ปากกานะฮะของน้องกอล์ฟคล่องมาก ดู จะหมอบจะอะไรเนี่ยได้หมดเลยลำพังเนี่ยเราใช้มือนิ้วเรายังมีการกดพลาดกดแบบไปเหลื่อมไปล้ำไปโดนปุ่มอื่นเลยนะฮะแต่นี่น้องกอล์ฟเนี่ยคือใช้ปากกาใช้ปากคาบนะฮะแล้วกดอย่างแม่นยำที่สำคัญคือเร็วมากเผลอๆเร็วกว่าคนใช้มืออีกคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วอุ้ยล่วงไปอีกหนึ่ง
จุดเริ่มต้นบนเส้นทางของการเป็นสตรีมเมอร์ของกอล์ฟครับเริ่มจากน้านิรันดร์นะครับน้องชายของคุณแม่เห็นกอล์ฟเริ่มใช้ปากจับปากกาพิมพ์สื่อสารโต้ตอบได้ผ่านทางแอปพลิเคชันหลังจากนั้นน้องกอล์ฟก็เริ่มใช้ปากหัดเล่นเกมจากที่เล่นเพื่อแก้เบื่อจนกลายเป็นเล่นเก่งเก่งชนิดที่ผมว่าอาจจะเก่งกว่าคนที่มีมือปกติด้วยซ้ำครับหลังจากนั้นน้านิรันดร์จึงอยากให้กอล์ฟถ่ายทอดความสามารถนี้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับคนที่ท้อแท้จึงเริ่ม stream ถ่ายทอดสดวิธีการเล่นเกมซึ่งไม่น่าเชื่อครับจะมียอดคนดูมากมายจนกลายมาเป็น เอฟ ซี ครับทำให้กอล์ฟมีรายได้จากการเป็นสตรีมเมอร์หาเลี้ยงตัวเองได้แบบไม่เป็นภาระต่อครอบครัวครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ stream เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจ สตรีมเมอร์ไร้แขนนะครับก๊อฟ No Hand Channel นะครับ เดี๋ยวอยู่กับก๊อฟยาวๆไป สอง ชั่วโมงเต็มกับเกม พับ จี Mobile นะครับเอาก๊อฟสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับผมก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม
ครับผม
เมื่อกี้เป็นเพียงแค่จำลอง ผมเลยไม่รู้ว่าคนดูปกติแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่น้องเขาไลฟ์เนี่ยเยอะไหมคนดูเยอะไหม
ก็ ช่วงแรกๆเลยที่มันเป็นกระแสหนักๆเลยนะก็คนดูประมาณ แปดเก้าร้อยถึงพัน
แปดเก้าร้อยถึงพันคนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าวันแรกที่เราทำ stream นะ วันนั้นแบบเซอร์ไพรส์มากก็มีไลฟ์สดอุปกรณ์ก็ยังไม่ไม่พร้อมเท่าไหร่
ยังไงยังไงครับพี่ ยังไม่มีไม่มีไมค์ลำโพงกล้องอะไรขนาดนี้
ภาพก็ยังไม่ชัดยังไม่มีแบบนี้ใช่ ใช่ครับคอมพิวเตอร์ยังใช้โน้ตบุ๊กเก่าๆเลยในการ stream แต่ว่าวันนั้นเป็นปรากฏการณ์ของ
อ่า
live stream ของการ cast เกมเลยก็ว่าได้ของประเทศไทยอะ
ทำไมฮะ
ที่ว่ามีเด็กคนหนึ่งที่ใช้ปากคาบปากกาเข้ามา stream โดยใช้ปากเนี่ย
อ่า
วันนั้นก็มีคนแชร์เข้าไปทุกทุกกลุ่มเกมเลยก็ทำให้คนเข้ามาดูไลฟ์สดน้องเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ หกพัน กว่า
หก
ไลฟ์สดนะครับอืม
หก เฮ้ยหกเคเลยเหรอ
ใช่ครับวันแรกเลยที่เราขึ้น stream กัน
เฮ้ยเยอะมาก
มันทำให้เราสองคน ตื้นตันใจว่าเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วเราเราก็ก็เลยคิดว่ามันต้องไปต่อทำด้วย
ผม เออ ได้ข่าวว่าถึงขั้นทางทาง Facebook ในในไทยเนี่ยเขาติดต่อมาหาน้องเขาเลยเหรอ
อ่าใช่ครับก็เป็น subcontract ของทาง Facebook อะติดต่อมา
หลังจากหลังจากที่วันนั้นเราไลฟ์แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ตอนเนี้ยเวลาน้องเขาได้ donate มาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่เอาเอาเฉลี่ยคร่าว
ก็คือมันมันก็ขึ้นอยู่แต่ละเดือนนะครับว่ามีคนเข้ามาดูเยอะไหมและเขาก็มันเหมือนบริจาคหรือว่ากรุณาให้ก๊อฟเนี่ยเดือนนี้มีคนบริจาคให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการ
ๆครับ อ่า
donate ก็ก็ช่วงที่มาทำถ้าคนดู
นั่นน่ะ
peak ๆก็เดือนเดือนหนึ่งก็มีถึงแสนดาวเหมือนกันดาวเนี่ยประมาณร้อยดวงก็จะเฉลี่ยประมาณหนึ่งดอลลาร์แสนดวงก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้ใช่
มันก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
ก็เยอะอยู่ใช่ใช่ก็เยอะอยู่ครับ
การ stream ไลฟ์สดของน้องก๊อฟก็คือจะทำทุกวันในช่วงประมาณหกโมงเย็นครับคอนเทนต์ที่ stream ก็จะมีการรีวิวการเล่นเกมซึ่งการไลฟ์สดรีวิวขายของเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะครับแต่ผมรับประกันว่าลีลาการไลฟ์สดแบบนี้มีเพียงน้องก๊อฟคนเดียวเท่านั้นที่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ใช้ปากคาบปากกาไลฟ์สดแบบนี้ครับ แต่ถึงแม้น้องก๊อฟจะเป็นผู้พิการที่มากด้วยความสามารถและน่าทึ่งแต่ด้วยสภาพร่างกายที่ทำให้บางอย่างไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับโดยทุกวันนี้คุณแม่ครับและคุณตาคุณยายจะคอยช่วยเหลือ
เป็นไงตอนแรกงงไหมเขาเล่นเกมอะไรยังไง
งง ว่ามันไม่น่าเชื่อไง
ไม่เชื่อว่า
เฮ้ยเกมอะไร
ไม่เชื่อว่าเล่นอะไร
<laughs> ว่าผมดุด้วยนะ
เราไม่ค่อย
อ่าดู
ผมดุ
รู้เรื่อง
ดูยังไงฮะดูยังไง
ก็ไอตอนเอาตังค์ไปเติม
อ่า
เติมเกมอะไรเนี่ย
ครับเข้าใจ
พอพออยู่พออยู่ๆมาพอลูกชายเขามาชวนทำนี่ถึงได้ว่าเออมันก็ดีเหมือนกันที่
เออ
อืม
ขอค่าขนมกินได้
อืม
ไม่ต้องขอพ่อแม่ไม่ต้องเดือด
พอให้เขาเลี้ยงค่ะ
อืม
ร้อน
นั่นแหละ ๆ ๆ <unintelligible>
เขาเลี้ยงตัวเองได้ไง
อืม
ก็ดีใจไปกับเขาด้วย
เห็นว่ามีแบ่งปันมาช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ช่วยช่วยค่ะช่วย
ฮะ ช่วย
อืม
ช่วยช่วย
ค่าไฟค่าอะไรนี่ บางทีเขาก็ออกมา
อืม ออกถึงเขา พิการอย่างนี้แล้วเขามาช่วยได้ขนาดนี้อือหือ
อืม
มันปลื้ม
ปลื้ม
นะปลื้มใจมากเลย
จากเด็กหนุ่มครับผู้มีความฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลแต่ต้องสูญเสียอวัยวะจนเป็นผู้พิการตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแต่ถึงแม้น้องก๊อฟจะเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิตแต่ก็ไม่เคยคิดสั้นไม่เคยย่อท้อแต่กลับพยายามมองหาสิ่งที่ตัวเองถนัดและทำได้เท่าที่ร่างกายจะเอื้ออำนวยและก็ทำสำเร็จเอาชนะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งร่างกายและจิตใจจนมาถึงจุดที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้แถมยังโด่งดังมีชื่อเสียงเรื่องราวของน้องก๊อฟในวันนี้ครับคงจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่กำลังท้อแท้ได้มีแรงลุกขึ้นสู้ พวกเราชาวไทยทึ่งนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องก๊อฟและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมี เอฟ ซี ติดตามผลงานไลฟ์สดเยอะๆสู้ต่อไปกอล์ฟโนแฮนด์สตรีมเมอร์ไร้แขน
ก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้แล้วก็เข้มแข็งไปด้วยกันครับผมก็อย่าไปคิดเรื่องอดีตแล้วครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่กับปัจจุบันและอนาคตครับผมก็ทำตัวสู้แล้วก็แข็งแรงต่อไปครับผมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับของน้องเองหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าคนที่เข้ามาติดตามเพจ Golf No Hand Channel ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า TikTok นะครับก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยดูแลก๊อฟพร้อมกับน้าไปตลอดนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญชวนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดมีเวลาว่างๆนะฮะอยากจะดูสตรีมมิ่งที่น่าสนใจสนุกแถมได้กำลังใจด้วย ผมก็แนะนำ channel นี้เลยนะฮะน้องก๊อฟโนแฮนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากทั้งคุณนานิรันดร์แล้วก็น้องก๊อฟที่พาพี่มาถ่ายทอดประสบการณ์ได้กำลังใจกลับไปเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ